สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยไหมครับสักครั้งนะครับ ที่ลบหรือเคลียร์การท่อง YouTube ของเรานะครับ คือวิธีการเขาเรียกว่าลบการไปชมช่องต่างๆ นานไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งเราไม่เคยลบไม่เคยเคลียร์เลย เดี๋ยวผมจะพาไปครับ ข้อดีก็คือนะครับ มันจะทำให้การท่อง YouTube ของเราการใช้ YouTube ของเราเนี่ยเร็วขึ้น และทำให้มือถือของเราใช้งานคล่องขึ้นนะครับ อันดับแรกกดตรงที่โลโก้ YouTube นะครับ แอปตรงนี้เลยครับ กดที่ช่องเราเลยนะครับ ดูที่ขวามือข้างบนครับ ตัวกลมๆนะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ตั้งค่าครับผม กดตรงนี้นะครับอ่าทีนี้เราก็เลื่อนลงมาการที่จัดการประวัติทั้งหมดตรงนี้ครับ กดช้าๆครับ นี่เลยครับผมอ่าเราก็มาตรงที่อ่าช่องที่เราจะลบนะครับ กดตรงนี้ครับ คนของใจรักเสมอนะครับ ถ้ากรณีที่เรามีหลายช่อง YouTube นะครับ แต่ถ้าเรามีช่องเดียวนะครับ เราก็ไปตรงโลโก้เลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ เพื่อนๆง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับคำว่าลบนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ มันก็จะขึ้นมาว่าลบวันนี้ เราจะลบเฉพาะวันนี้ หรือว่าเราจะลบตามช่วงที่เรากำหนดเอง หรือเราจะลบตั้งแต่ต้นนะครับแอดมินแนะนำให้ลบตั้งแต่ต้นนะครับผม กดเลยครับ นี่ครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเยอะมากนะครับ เราไปชมเยอะมากนะครับ เนี่ยเรากดตรงตัวอย่างเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมีมาให้เห็นแบบเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็กดลบเลยครับผม กดลบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดรับทราบอีกหนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับ หลังจากนี้นะครับช่องนี้นะครับ คนคงใจรักเสมอเนี่ย เวลาเราเข้ามามันจะเร็วนะครับ แล้วก็มือถือในการใช้งานของเราในแอปต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ก็จะทำให้เร็วรวดเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ